เรามา Motor Expo เราอยากดูรถ เราต้องได้ดูรถนะครับผม ใครๆก็อยากขับ G-Class ที่บ้าน
เฮ้ย
รถกระบะญี่ปุ่นตายเรียบนะครับผม ถ้าเกิดผมมีงบ1.2 ล้านคันนี้จะเป็นหนึ่งในแบบตัวท็อปของผมเลย ในตลาดกลุ่มนี้มันไม่มีคันไหนที่เครื่องเสียงเจ๋งเท่านี้มาก่อน อีกหนึ่งคันที่คนมีงบ1.8 ล้านควรมองไว้นอกจาก CRV ข้างในคือแบบหูคุณว่าแบบสวรรค์ทรงโปรด ในขณะที่โลกกำลังขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดและระบบไฟฟ้าซูซูกิก็พยายามแล้วนะผมก็ได้แค่ Mild Hybrid Motor Expo งานสิ้นปีที่ผมรอคอยมาตั้งนานผมในที่สุดก็ได้มาสักทีนะครับ เพราะผมอ่ะปกติผมชอบเดินมอเตอร์โชว์กับ Motor Expo งานต้นปีกับงานท้ายปีนะครับ งานกลางปี Big Motor Sale ผมไม่ค่อยเดิน ก็วันนี้เรากลับมาอีกแล้วที่ Motion Garage นะครับผม วันนี้เราจะพามาเดินชมงาน Motor Expo นะผมว่ามีรถอะไรใหม่น่าดูมีอะไรกันบ้างนะครับผม
อันนี้รุ่นอะไรอ่ะคุณรู้ป่ะแฟนพันธุ์แท้เปล่าแฟนพันธุ์แท้เปล่า
อันนั้นเลยเหรอ โอ้โห อันนี้ Toyota Commuter แต่งเต็มเป็นไง โอ้โหแต่งแบบติ้งดูดิ
จริงปะเนี่ย
Commuter โฉมใหม่ไงเออ
จริงปะเนี่ย อันนี้ผมไม่เคยเห็นนะ
อันเดี๋ยวคุณดูดิ คุณดู Commuter หน้ายาวไงโฉมใหม่อ่ะ ผมไม่ซื้อหรอกเอาผ่าซื้อ Commuter แต่งงี้ดีกว่า เฮ้ยเอเวอรี่เดนสันเราต้องแวะเขาป่ะ เราขายฟรีให้เขาด้วยนะครับผม
แล้วแต่คุณนะ
แต่ว่าอันนี้เราไม่เน้นขายผม เราเน้นโชว์ เรามา Motor Expo เราอยากดูรถ เราต้องได้ดูรถนะครับผม แทง300แทง300 เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้พูดแรงมากเลย อันนี้ G Class นะครับผม
จีอะไร ใครจะไปรู้วะ
ไม่รู้ ไม่ใครไม่รู้ G63
เพจเล่นได้ฟรีเลย
โอ้ เล่นได้ฟรีด้วย
ใช่
คุณจะเอาอีกเปล่า
เฮ้ยพี่แท็กเรามาดูรถกันดีกว่าอยากมาดูรถต้องได้ดูรถ GAC นะครับผมชื่อในวงการ Motion Garage ค่ายนี้เราเรียกกันว่าแกกนะครับผม
ใครไปเรียกกับคุณอ่ะ
โอ้ผมเรียกคนเดียวนี่แหละ Tesla Model X นะครับผมประตูปีกนกนะครับผม SUV CSUV นะครับผมเป็นรถไฟฟ้านะซึ่งความหรูหรานี่ก็ไม่ต้องบอกว่าแบรนด์จีนเนี่ยค่อนข้างมาใน way หรูหราออปชั่นให้ครบดูแล้วมันรู้สึกมันมีอะไรอะเวลาเราซื้อรถเข้าไปนั่งแล้วแบบโอ้โหแม่งไม่ใช่รถธรรมดาว่ะแต่ในราคาที่แบบไม่ได้เวอร์เกินพี่ว่าไงเกาวิง1.5 ล้าน
คุณสังเกตดูนะอ่ะ
ทำไม
ไล่ตั้งแต่ทางนู้นนะ
อ่ะ
ชี้นะ ดูนะ ปึ๊บ
ทำไม
ปึ๊บบูทโคตรใหญ่
บูธโคตรใหญ่โอ้โหแบรนด์จีนเขาปีนี้เขาตั้งแต่ปี2ปีแล้วแกมาจริงจังจริงแกแบบเช่าบูธใหญ่สุดเลยยึดที่ไปหมดอะเมื่อก่อนที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นมีโดรนมาบิน
เอาโดรนไปบินปะถ่ายบินโดรน
นี่โอ้โหโคตรเท่อะแล้วบินโดรนมาทำงานพี่ว่าไงโอ้โหจอดกลางลานโมชั่นอันนี้แก๊งเชอรี่อันนี้ผมก็บอกตรงอันนี้ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องแบรนด์ของเขาเท่าไหร่นะครับผมรู้แค่ว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่แบบมาตีตลาดในไทยมันก็ได้ตีตลาดเรื่องแบบรถทรงแปลกๆใช่ป่ะทรงแบบทรงกล่องทรงที่แบบเมื่อก่อนจะต้องเป็นรถระดับสูงๆมันถึงจะได้เห็นที่ได้ขับอ่ะตอนนี้ก็มาในแบบราคาไม่ถึงล้านราคา
อ่า
5-6 แสนก็ได้ขับกันแล้วกับทรงกล่อง
แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมานะเจคู่
นี่ ไงแจคู่ไงเขาแบรนด์เดียวกันโอมาดะแจคู่ชื่อเต็มแบรนด์เขา
กับแท้งอย่างเงี้ยก็ทรงนี้มาเริ่มมานะ
ใช่เริ่มมาแล้วเพราะว่าแบบใครๆก็อยากขับ G-Class ที่บ้าน
เฮ้ย
เฮ้ยอย่างรุนแรงไปมากเลย
น่าจะใกล้แล้วแหละ
ไหน ไหนไม่มีคันไหนที่เราเจอได้ที่โมชั่นบ่อยๆบ้างนี่
63 63
AMG GTR หรือเปล่าที่เราเพิ่งเจอกันไปคันสีเขียวนี่ยังรอ เห็นจนเบื่อแล้วเดี๋ยวค่อยไล่ไปโอเคคนดูรอฟังว่าผมจะอ่านชื่อแบรนด์ว่าอะไรนะครับผมแบรนด์จีนนี้นี่
ให้คนดูรอ ฟัง อันนี้อ่ะ ผมไม่เคยเห็นเลย
ริดดาร่ากระบะไฟฟ้าแบรนด์แรกๆในไทยมาปุ๊บรถกระบะญี่ปุ่นตายเรียบนะครับผมกระบะไฟฟ้านะกระบะเดิมเขายังขายดีอยู่นะครับผมนี่เสี่ยวเผิงนี่ดูนี่ว่าเสี่ยวเผิงเริ่มต้นในตลาดของไทยก็จะเปิดที่เต้าตัว G6 นะครับผมแค่ G6 ก็น่าซื้อแล้ว อันนี้ Xpander ก็เป็นรถ7ที่นั่ง7ที่นั่งที่เล็กกว่า Pajero นะผมนี่ X-Force ถ้าถามผมว่าเมื่อก่อนนะผมเคยคิดจะเก็บตังค์ไว้สักประมาณ1.2 ล้านแล้วซื้อรถผมก็มองเลยว่า1.2 ล้านมันได้คันไหนบ้างหนึ่งในใจเดียวก็คือ HRV แบรนด์อื่น ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่จนกระทั่ง Yaris Cross เข้ามาก็เริ่มวัดกันแล้ว แล้วก็ฝั่งอินโดมิตซูบิชิอินโดอ่ะเปิดตัว X-Force โอ้โห ผมแบบ bro นี่แหละ the best ต้องได้คันนี้ ถ้าเกิดผมมีงบ1.2 ล้านคันนี้จะเป็นหนึ่งในแบบตัวท็อปของผมเลยว่าเอาแน่นอน อันนี้คือแบบผมเอาใจช่วยรถญี่ปุ่นนะ ให้แบบมันดีไซน์มาได้แบบเป็นยุคใหม่อย่างเงี้ยไม่ได้แบบจำเจแบบเดิมๆอ่ะครับผมไอ้ลองอะพี่แซคเดี๋ยวพี่เชิญพี่นั่งเดี๋ยวผมจะเป็นเซลล์รีวิว X-Force คันนี้เองเฮ้ยพี่ไปนั่งฝั่งนู้นดิผมจะนั่งคนขับเว้ย
อ้าวเซลอะไรนั่งฝั่งคนขับวะ
ที่ผมอยากได้จริงๆ คือเครื่องเสียง Yamaha Coaxial อ่ะคือลำโพงตัวเดียวมันเป็นทั้ง tweeter แล้วก็เป็นลำโพงตัวกลางด้วยในตัวในตลาดกลุ่มนี้มันไม่มีคันไหนที่เครื่องเสียงเจ๋งเท่านี้มาก่อนเลย
อ่า
เมื่อตอนต้นปีผมไปลองฟังเพลงที่เขาเปิดอ่ะโอ้โหเบสโคตรกระหึ่มแล้วแบบมันสุนทรียะในการฟังเสียงอ่ะมันดีจริง ภายในคือแบบตรงโจทย์ผมเลยผมชอบรถที่มันแบบจอดิจิตอลส่วนเจ้า X4 เนี่ยที่ผมชอบจริงก็คือแบบเนี่ยดูองค์รวม มันเป็นแบบ เนี่ยญี่ปุ่นสมัยใหม่ผมชอบมากเลยทุกอย่างเป็นปุ่มผมสามารถปรับแอร์ในปุ่มตรงอย่างนี้ได้เลย
แปลว่าก็น่าจะนอนรถในรถได้เลย
มัน ได้ต้องเบาะหลังพับได้แล้วเบาะหลังนั่งโคตรสบาย เดี๋ยวพี่ลองมานั่งเบาะหลังพี่บอกสบายจริงสบายกว่า HRV สบายกว่า Yaris Cross อีกในความคิดของผมอะถ้าถามผมนะในงบ1
อ๋อ
ล้านอะอันเนี้ยมันเพียงพอทุกอย่างแล้วนะพี่ว่าแบบพี่ว่าพี่ต้องการอะไรอีกพี่ว่ามันขาดอะไรคันเนี้ยไม่นับเรื่องซันรูฟนะอันนี้ก็
อืม อ่าเออมันไม่ค่อยได้ใช้หรอก
ในไทยก็ดูติงตองไปไหนไม่ ค่อยได้ใช้หรอกก็ถามว่ามีเหลือก็ดีกว่าขาดแหละแต่แบบ
อ่าใช่ใช่ใช่ถ้าเรื่อง option ก็คือกินขาด
เนี่ยมันก็ครบมาทุกอย่างอะใส่แว่นได้
อันนี้คุณรู้จริงวะลำโพงกี่จุด
ลำโพง6จุดเพราะว่าคู่หน้านี่2 4 2 4แล้วมีข้างหลังอีก2ตัว6ความเฟี้ยวก็คือใน6ตัวเนี้ยมันเป็น
อ่า
coaxial คือมี tweeter แล้วก็ตัวกลางด้วยก็แปลว่าคุณได้ลำโพงทั้งหมด12ตัวจ้าว่ะ
อืม เดี๋ยวแอร์หลังน้ำมันล้วนป่ะ
ฮะไฮบริด
ไฮบริด
คือ X-Force เนี่ยมาเป็นไฮบริดทุกตัวเลยไม่เครื่องก็มอเตอร์วิ่งเข้าใจว่าต้องอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นไม่ใช่แบบช่วยกันทำแบบโตโยต้าขับไกลก็ประหยัดขับใกล้ก็ประหยัดพี่ดูจอกลางดิดูด้วยองศาเลี้ยวพวงมาลัย
เฮ้ย
บอก traction control เนี่ยว่าล้อไหนกำลังลื่นล้อไหนกำลังอะไรอ่ะ
เอ้ย
ดูได้ด้วยว่า power ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์อัตราการเร่งกี่ G
คุณเหยียบคันเร่งนี้ผมจะรู้
น้ำมันอะไร เป็นพุงพุดไป โคตรชอบมาเหมือนเครื่องบินเลยนี่ Ralliart นี่คุณดู ผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยคุณดู เนี่ยผมมาบ้านของผมแล้วนะผม Honda นะผมก็มาเปิดตัวด้วย
เฮ้ยคุณเห็นนั้นปะ
อะไร
City ตัวอะไรไรวอลอะไรสักอย่าง
อ๋อ
ไรวอล
ตัว Prival ไอตัวชุดแต่งที่ว่าไงสวยเวลาลิ้นหน้าเท่นะ
ผมเห็นคอมเมนต์ว่าแต่งเองสวยกว่า
เอาแต่งเองสวยกว่า เจอกันได้ผมที่ Motion Garage คาร์บอนไฟเบอร์พีเพกรอบคัน ผมพูดตรงๆ Honda นะโกรธ Honda อย่างเดียวเลยแม่งไม่เอา FL ธรรมดามาขายถ้า FL ธรรมดาไฮบริดมาขายนะบอกตรง1.2 ล้านนี่ผมไม่คิดถึงคันอื่นเลยคันอื่นจะแบบโอ้โหรถไฟฟ้าวิ่งได้ 2,000 โลชาร์จ 5 นาทีผมไม่สนใจเลยผมจะเอา Civic FL ธรรมดารุ่นไฮบริดแล้ว
แล้วคุณก็ไปแต่ง FL5
ถูกต้องแล้วผมก็จะแต่ง FL5 มากวนตีนพี่พีทเล่น
เอาคุณจะเอาสำนักอะไร
มูเก้นดิโอ้โห
เอ้ย เอ้ย คุณจะไปแข่งกับสปูนเขาเหรอ
ผมจะใส่ตะปูนเขาเลยนี่เป็นไงผมจะได้เป็นแบบ FL ที่แบบ 20 กิโลลิตรอ่ะคุณว่าไง โคตรจ้าบ อันนี้กำลังเป็นที่โด่งดังในอินเทอร์เน็ตนะครับผมกับ Honda HRV มันก็คือ City ยกสูงนะครับผมแล้วคนในคลับก็มาต่อยกัน แล้วก็นี่
อะไรอ่ะ
พระเอกของงานของบูธฮอนด้าก็คือ Step Wagon Spada กลับมาทำตลาดในเมืองไทยแล้วนะผม
จริงเหรอ
ไม่ต้องรอน้ำท่วมก็กลับมาขายเมื่อก่อนตอนปี 54 ไง อันนี้ก็กลับมาแล้วราคา1.8 ล้านรู้จักตรงฟงวะ
ไม่
รถไอ้นั่นอะรถกระป๋อ
รู้จักแต่ติ่งฟง
ติงฟงติงฟงคืออะไรวะพี่ไม่รู้จักจริงผมโตที่ไหนวะเนี่ย
เออ เฮ้ยฮุนได
นี่ ฮุนไดอันนี้อีกหนึ่งคันที่คนมีงบ1.8 ล้านควรมองไว้นอกจาก CRV ชึบ อันนี้เจนี้นั่งนั่งผมว่านั่งนั่งโอเคกว่าหลาย
โอเค
ๆ ตัว แล้วอย่างคันนี้เป็นไอ้นี่ด้วยพี่ captain seat ตรงกลางคือเดินผ่านไปได้
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วก็เบาะไฟฟ้าข้างหลังนะครับผม โอ้โห โคตรเฟี้ยวซันตาเฟ่1.8 ล้าน ข้าวของให้มาผมว่าสำหรับผมมาให้มาดีกว่า CRV ที่สำคัญไฮบริดนะครับคันนี้ 15 โลลิตรก็หล่อแล้ว
ไฮบริดมันต้องเกิน20แล้วเปล่า
โอ้โห พี่ดูรถดิคันเท่าบ้าน
ไม่แต่พี่ว่าเนี่ยแต่งอันเนี้ย
นะ เออแต่งไงเนี่ยหล่อเนี่ยหล่อ
พี่อันนี้รุ่นอะไรอ่ะ
ไหน
ดูสปอร์ตอ่ะ
Ioniq 6 Ioniq 6เออจะเป็น
ซิกเหรอ ไม่พาผมไปวนดูข้างหน้าหน่อยดิ
ไปดูไปดูไปดูนี่ไฟฟ้า
ดูข้างหลังมันดูสปอร์ตมากเลย
ตัว ตัวใหญ่กว่า Ioniq 5 Ioniq 5 เป็น 5 ประตูอันนี้เป็นเก๋ง10 ประตู
สะดวกสบาย
นี่เป็นไงเท่ป่ะ
หน้ายังไม่โดนว่ะแต่หลังอะสวยนะ
เออข้างหลังก็สวย slope slope ตูด
เอ อ
ตูดเป็นสวย ภายในจ้าบอยู่นะพี่ดูภายใน
ต่อกับสมาร์ทโฟน
แต่ติดตรงราคาแกแบบสูงไปหน่อยอะ
มั่นใจปลอดภัย
ลดราคา 2 ล้านนะพี่ เอาพูดตรงๆอะโดน BYD Seal ตบอะเพราะว่าคนซื้อส่วนใหญ่แม่งวัดกับ BYD Seal อะ
ความเร็วได้สะดวกตลอดเวลา
เฮ้ย นิสสันผมอยากดูคันเดียว คันที่อยากให้ผมมางานนี้ก็คือเจ้า
วันนี้พร้อมให้คุณเป็น
ไอ้บ้านั่น X-Trail นะครับผม
ไปไปครับไปครับ
เจ้าของ
T33
อเมร่าหรือออกรถเริ่มต้นเพียง
งบประมาณล้านแปด ถ้าผมเลือกคันนี้
5,555 บาท
ผมจะเลือกคันนี้ ไซส์เดียวกับ CRV แต่ว่าประหยัดข้าวของภายในดีกว่า
96 เดือน ปีหรือ 70,000 กิโลเมตร Stylish Package
CRV ชอบกว่า CRV ขับ 4ขับ 4ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะผมมอเตอร์ไฟฟ้า
สำหรับรุ่น VL
2 ตัวข้างหน้าข้างหลังไม่เหมือน Honda CRV จะเป็นแบบเครื่องตัวเดียว
นิสสันอเมร่า ล้ำจริงสบายจริง
เครื่องอ่ะส่งกำลังมาด้วยผ่านเพลาไปที่ล้อหลังแต่ว่าอันนี้เป็นแบบมอเตอร์ไฟฟ้าหมุนเลย
นิสสันนาวาร่าเจ้าของรางวัล สีดำทรงพลัง และไฟ LED
โอ้ คันเกียร์ไฟฟ้าผมชอบกว่า CRV นะตอนนี้ก็มาถึง
พร้อมล้อ ดีไซน์ลงตัว
Toyota หรูนะครับผมเจ้า Lexus นั่นเองนะครับผมผมว่า Lexus ทำมาสวยทุกคัน
เออ
ไม่ติดเลยดีไซน์ผมไม่ติดสักคันเลย Lexus อ่ะอันนี้โหนกหนาไปหน่อยเหมือนแบบฉลามหัวค้อนนะเข้าใจไหมอันนี้ก็มาแบรนด์คู่บ้านคู่เรือนคนไทยอีกแบรนด์หนึ่งนะครับผม Toyota Fortuner Veloz เออ Veloz ใครรอซื้อ Veloz ปีหน้า Veloz ไฮบริดน่าจะเข้านะผมรอโอใจรอหน่อย Veloz ก็จะเป็นรถ7ที่นั่งอ่ะสู้กับ Stargazer
นี่โจแล้ว
Cross ผมไม่ติดเลย HRV Yaris Cross X Force อันนี้แล้วแต่เลือกเลย คุณชอบแบบไหน คุณชอบเครื่องเสียงที่กระหึ่มมาจากโรงงาน คุณจะได้ X Force คุณชอบรถที่แบบไปจุด A ไปจุด B โดยที่มีปัญหา และมีสลูปคุณจะได้ Yaris Cross ส่วนถ้าคุณอยากขับ City ยกสูง คุณก็ได้ HRV มาขับนะผม Suzuki นะ Suzuki คุณโชว์นี่มีอะไรอะนี่ Suzuki Fronx นี่
เออสวยจัดอ่ะ
เออ แต่ก็แต่งสวยแต่งโหลดเท่ว่ะพี่ มันดูทรงมันดูดูดถนนอะ
ผมส่งให้คุณอยู่นะ
อันนี้เป็นรถเพิ่งมาจากอินเดียนะผม ในขณะที่โลกกำลังขับเคลื่อนด้วยระบบไฮบริดและระบบไฟฟ้าซูซูกิก็พยายามแล้วนะผมก็ได้แค่ mild hybrid ก็คือเป็นแบบมอเตอร์เล็กๆ มาช่วยขับเคลื่อนตอนความเร็วต่ำนิดหน่อย 18 โวลต์ เดิมๆก็ 12 โลลิตรกลายมาเป็น 12.5 โลลิตรเป็นไงดีขึ้น แต่คุณแบกค่าแบต 50,000 บาทอยู่ในหลัง ดีไซน์ข้างหน้าก็ไม่แย่นะพี่แซคพี่ลองดูดีไซน์ข้างหน้าดิ จะบอกตรงว่าซูซูกิกับมาสด้านี่น่าเป็นห่วงสำหรับผมนะซูซูกิมาสด้าน่าเป็นห่วงอันเนี้ย Audi พี่ A5 A6 S6
เมื่อไหร่เขาจะเปลี่ยนหน้า
เห็นหน้านี่ก็เปลี่ยนแล้วนี่โฉมใหม่ S6 ดีไซน์แบบใหม่ของเขาเป็นอย่างนี้ S6 Avant e-tron
ถ้าไม่มีโลโก้ผมนึกว่ารุ่นอะไร
อะไร เออดูอะไร
เอ้ยผมนึกว่ายี่ห้ออะไรวะ
ยี่ห้ออะไร
วอล
วอลโว่เออมีมุมที่คล้ายอยู่เฮ้ยพี่ในโลกที่แบบยานอวกาศมันจะบินไปดาวอังคารก็มีรถสีล้อเงิน เหมือนตัวเริ่มต้นรถสมัยก่อนอะ <laughs> อ u ดี้นี่ก็ไม่ได้มีอะไรโมเยอะก็ i7 เขาก็แรงแล้วไอ้นู่นก็แรงอยู่แล้ว นี่นี่นี่พี่คู่แฝดที่ผมบอกไอ้คันที่พี่ชอบที่เล็กซัสอ่ะนี่แฝดมัน
อ่า
พื้นฐานเดียวกันทุกอย่างเหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนโฉม
เฮ้ยทำไมแก้มมันดำเหมือนกันไม่สวยเลยอะ
ไม่สวยเหรอก็ดูดีนะ BC Fake อันนี้ก็เป็นความพยายามของโตโยต้าผมที่จะทำรถไฟฟ้าออกมานะผม ซึ่งผมก็ว่าแบบบริเวณแบบเอเวอเรสต์อะราคาล้านหกตอนเปิดตัว1.8 ล้านด้วยซ้ำวิ่งได้น้อยกว่ารถจีน ช้าช้ากว่ารถจีน at least you try อะอย่างน้อยคุณก็พยายาม
อืมแต่เนี่ย
ผมก็ไม่ติดอะไร
นี่ออกใหม่ปะเอาไปปะ
อันนี้ กระบะไฟฟ้า Travo E เฮ้ยเออเรามาดูนี่ด้วยนี่หว่า Revo Hilux ตัวใหม่ก็คือ Travo นะผมนี่พี่ว่าไงล่ะลิดาร่าขายไม่ถึง149ด้วยซ้ำอะลิดาร่าวิ่งไกลกว่าชาร์จไวกว่าเนี่ย
นี่ได้ branding ไง branding
อ๋อได้โตต้าโอเคอะไรหาง่ายว่าอ่านไปนะครับผมแล้วก็ทาโวนี่ผมมองตรงพอมาเป็นชมเนี้ยโคตรน่าซื้อนะโคตรน่าซื้อแล้วกระบะมาขับเลยนะอยากดูภายในผมอยากเห็นภายในของจริง
โอเค นะ จุดแปด
ภายในก็ไม่แย่นะ
นี่รถกระบะ
ว่าอยู่ได้เออรถกระบะขอลองขึ้นไปนั่งข้างหลังได้ปะเฟี้ยวปะเหมือนกระบะทั่วไปอ่ะขายืดไม่ได้จบเลยเมื่อยตาย
ดูดิ อันนี้ใส่ชุด GR ด้วยเหรอ
ล้อ GR ว่ะพี่
เฮ้ยมีขึ้นตรงนี้ด้วยเหรอ
เออนี่เออโฉมใหม่มีนี่ที่ปีนกระบะข้างหลังนี้ ไม่ต้องปีนล้อแล้วเรามาปีนตรงนี้เอานะผมก็เออดีละมีลูกเล่นมีอะไรเพิ่มมา
แต่ว่าก็ใช้ได้จริงไง
ใช้ได้จริงในงบ1.8 ล้านสู้กับ CRV คุณจะได้อะไร คุณจะได้นู่นเกียร์โซเรนโตอันนี้เกียร์โซเรนโตนี่เป็นโฉมเก่าโฉมหน้าเสือ
พาไปดูหน่อยครับ
ถ้าโฉมใหม่โคตรเท่เมื่อไหร่จะเข้าไทยรอมานานแล้วเกียร์โซเรนโตเป็นพี่น้องกับซันตาเฟ่เลยเพราะว่าเกียร์ฮุนไดเขาแชร์แพลตฟอร์มกันอยู่แล้ว เครื่องอะไรเหมือนกันออปชั่นคล้ายๆกันนะครับผมถ้าตัวท็อปจะได้เป็นตัว plug-in hybrid แทนอยู่คอนโดผมมองตรงไม่ได้ชาร์จก็ช้าแบตก็น้อยแต่ที่ผมชอบจริงนี่คุณมีมันมีรูแอร์น้อยเว้ย
ทำไมมีทำไมอ๋อปรับแยก
เออ ปรับแยกกัน
กับข้างบน
เออไงอันนี้เป่าตัวนี้เป่าหน้าอะไรเงี้ยเนี่ยเข้าของที่ภายในก็เฟี้ยวมีเบาะเย็นด้วยในราคา1.8 ล้านมีทอนนะอันนี้ก็7ที่นั่งเหมือนกันเหมือนกับฮุนไดซันตาเฟ่แต่ว่าข้าวของข้างหลังก็นั่งทรมานกว่า แล้วก็นั่นคานิวาลโฉมใหม่มาแล้ว ได้หน้าเหมือน EV9 EV9 ก็คือคันนี้แหละ ถ้าเกิดเกียร์ยุคใหม่ๆจะได้หน้าทรงๆนี้เลยรอดิเฟี้ยวเลยตรงนี้มีแบบ มี daylight ตรงนี้ด้วยอันนี้เป็น daylight ด้วยเป็นไฟเลี้ยวด้วยนะอันนี้รถราคา1.8 ล้านอีกคันหนึ่งที่น่าซื้อก็คือเจ้าเกียร์ EV5 อันเนี้ยรถไฟฟ้าล้วน เออเนี่ยมันแบบดูมีดีไซน์ดูดีสวยอะส่วนเรื่องไฟฟ้าเนี่ยเอาจริงๆผมก็ถ้าถามจริงผมก็ไม่ติดแหละ เข้ามานั่งนั่งสบาย ชุบ
เออ กว้างด้วย
กว้างชาร์จไร้สาย เปลี่ยนเกียร์ตรงนี้เป็นลูกบิด มองตรงตลาดกลุ่ม1.8 ล้านอะเดือดมาก มีตัวเลือกให้เลือกเป็นแบบเป็น10อะถ้าเกิดจะเลือกจริงไปลอง test drive กันคันไหนเข้าเท้ากว่ากันก็ซื้อคันนั้นแหละ แล้วก็นี่Changan Deepal นะครับผม ผมมาชอบของพวกแบรนด์หรูของเขาคือเจ้าอวตารลดราคาแบบ2ล้าน2ล้าน5มีทอนอะข้างในคือแบบหูคุณว่าแบบสวรรค์ทรงโปรดเฮ้ยคันไหนว่างคันนั้นว่างคันนั้นว่างไปดูคันนั้น โอ้อันนี้Royal Edition เพิ่งเปิดตัวเป็นแบบเกรดสูงขึ้นมาว่าแบบ Maybach ลดราคา อ่ะคุณดูภายใน
เฮ้ย
2ล้าน5มีทอนแล้วคุณแบบ
luxury เวอร์
luxury เวอร์
ดีมีลำโพงนี่ด้วยดูดิ
แบบแกเวอร์มาก แก luxury ไปไหนเนี่ย
เออว่ะนี่ผมไม่เคยดูนะเนี่ย
เข้าใจป่ะแบบ เชี่ยคนข้างในแบบ แล้วเบาะคุณดูแบบมันแบบดีไซน์ทุกอย่างดูมันทำมาแบบทำมาดีมากดูแบบโอ้จะหรูไปไหนเนี่ย
หายกลับมาเนี่ย
Maybach ลดราคา เฮ้ยประตูดูด้วยห้าประตูแต่ว่าเบาะข้างหลังอะมันพับไม่ได้ มันเป็นแบบนั่งได้สี่คนอะสองสองอะอารมณ์เหมือน Panamera พีพีอะพี่เคยเห็น Panamera พีพีป่ะ
เวอร์มากอะแบบเวอร์มาก
ข้าง ในโคตรเวอร์อะพี่แบบถ้าเกิดทำมา1.8 ล้านนี่คือแบบโอ้โหพระเจ้าช่วย1.8 ล้านไอ้เหี้ยเฮ้ย
ตลาดแตก
ตลาดแตกถ้าเกิดคนซื้อแบรนด์อื่นนี่คือแบบโอ้โห my god holy shit ทำไมเรามาดูโซนกบเหรอ
เออ
น้องกบเต็มไปหมดเลย
ผม
อะไร Taycan
ขายคาง
Taycan
เฮ้ยคุณแฟนพันธุ์แท้ปะเนี่ยรุ่นอะไรครับ
Taycan มีเลข9มีเลข8มีเลข1ไม่รู้มันเรียงยังไง963พี่เหี้ยผิด
มีเลขเก้าเลขเก้ามันต้องมีอยู่แล้วแหละ
ปอเช่เออมีเลข 9ปอเช่963ตัวแข่ง
อันนี้ผม
Taycan Turismo ครับผมห้าประตู หาโคตรยากทั้งชีวิตเคยเจอมาครั้งเดียวในชีวิต
ทันไหม
Taycan Turismo อ่ะเคยถามพี่อาร์ตอยู่ทำไมพี่อาร์ตไม่ซื้อ Turismo หนึ่งแพงสองตอนนั้นมีแค่สี่ประตูเขาเลยไม่ได้ซื้อก็เหมือนรถธรรมดาไม่ได้มีอะไรหวือหวาเลยเอาเขาล็อกกับพี่ห้ามเข้า นี่ฟอร์ดเกิดมาแกว่งเรามาแข่งกันดีกว่า Raptor ก็ยืนพื้นกระบะที่แบบเปิดตลาดกระบะ high performance อะ1.8 ล้านคุณได้กระบะซิ่ง V6 3 ลิตรขับป่าราบ ตอนนี้ก็Motion Garage จุดนะผมปลด top speed ได้แล้วด้วย มีอินเตอร์แต่งด้วย มีชุดกรองอากาศแต่งด้วยนะผมชาร์จไปก็มีอะไรพวกนั้นก็มีของแต่งครบแล้วอยากได้อะไรถามมาได้เลยนะผม
มีกองด้วย อยากได้อะไรก็ถามมาเลย
Motion Garage tie-in หน่อย
แล้ว500อะแต่งเป็นอะไรนะ
500 500 แต่งอะไรไม่ได้
G class
แต่รถน่าซื้อนะคันเท่าบ้านเลยรถราคา1.8 ล้านแบบดูดิฮาวาวโจไลออน นี่นี่โจไลออนตำนานพี่ตำนานมาดูตำนานตรงนี้ 125 กิโลเมตรต่อลิตรพี่ว่าตำนานปะ Combine at 125 กิโลเมตร per ลิตรอะแบตเขาใหญ่กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาตอนไป test อะมันก็เลยแบบวิ่งไฟฟ้าเยอะกว่าชาวบ้านชาวช่องเขามันเลยประหยัดกว่าชาวบ้านชาวช่องเขา Good Cat เออไปดู
อ่ามันก็เลยประหยัดน้ำมัน
Good Cat น้องแงวน้องแงว
GT
จุดกระแสรถไฟฟ้าในบ้านเราไงเออพี่ลืมให้เครดิต MG นะ MG ก็เป็นตัวจุดกระแสรถไฟฟ้าในบ้านเรานะ
ใช่ใช่ใช่
MG ZS ไฟฟ้า ไม่มีเขาเราไม่มีวันนี้นะผมกับรถไฟฟ้าในประเทศเรา น้องแงว mass กว่าชาวบ้านชาวช่องเขาด้วยแล้วก็แบบตัวชาร์จเยอะๆก็มานี่แหละจาก
รถภาษี
MG ZS นี่แหละครับผมแล้วก็มาดูเจ้าน้องแงว รถก็ติดตลาดนะ
ก็ได้อยู่นะ
สาวๆชอบก็น่ารัก
มันก็ดูครบๆอ่ะ แล้วก็มี
เดนซ่า ต้องมีพวกยัดพวก U9 U9 มาเปล่าไม่รู้อะตัวหรูเขาอะไอรถลอยน้ำพี่เคยเห็นวิดีโอป่ะ
ไม่
ไม่เคยเหรอเดี๋ยวพาไปดู เฮ้ยนี่ U9 U8 U8 พูดผิด U8 U8 ชี้โยเวอร์จัดพี่รถว่ายน้ำ อ่าดิอ้าวพวงมาลัยซ้ายเหรอพี่จบเลย what the hell โอ้โห
อ้าว ดูอลังอยู่นะ
เออก็ดูอลังนี้เออก็เฟี้ยวนะ
แบบวัสดุก็ดูดีอ่ะ
เฮ้ยแบตจะหมดว่าพี่แอบชาร์จเลยชาร์จเข้าปะขอลอง50 วัตต์ด้วยเสร็จกูฟาสไวเลสแล้วโอ้ <laughs> ไปดีกว่า ยันหว่าง U8 อันนี้ก็มาชนกับพวก City 700,000 ชน City Hybrid ได้เป็นรถแบบทรงแบบ plug-in ปะ plug-in ปะไม่ชัวร์เออ plug-in ว่ะพี่เบาะรถจีนผมชอบอย่างหนึ่งคือเป็นเบาะแบบ bucket seat ทุกคันอ่ะจะเป็นรถระดับไหนก็ bucket seat อ่ะมันดูแบบสปอร์ตดีเออเฟี้ยว ดูมีอะไรกว่ารถญี่ปุ่นอ่ะดูมีดีไซน์อ่ะ BYD Seal นี่ก็เป็นแบบรถอีกคันหนึ่งที่น่าแบบชื่นชมเพราะว่ามันแบบเป็นรถเก๋ง4ประตู ขึ้นแท่น high performance ไหมว่ามันก็แรงแบบ38 วินะ0 ถึง 100 3 วิกว่าอย่างเงี้ย
เขาไปเอาไปแต่งกันเยอะนะ
แต่งกันเยอะ
วัยรุ่นเอาไปแต่ง
โอ้โหโลนิดหน่อยใส่แม็กเท่ปุ๊บวิ่งเลยอย่างวิ่งเออหน้ามันหล่ออยู่แล้ว
เออ หน้ามันหล่ออยู่แล้วนะ
แล้วก็มานี่เส้นที่เราข้ามไป MG นะครับผม Morris Garage แบรนด์หลวงเขาก็จะชื่อ IM ก็ความเฟี้ยวก็คือ IM ตัวท็อปอะสิ่งที่คุณได้คือคุณจะได้เลี้ยว4ล้อรถ1.5 ล้านคุณได้เลี้ยว4ล้อโช้คถุงลมปรับความสูงได้ คุณว่าไง โอ้โห เฮ้ยอะไร 296 GTB เหรอ
แน่บนละ
ใช่ปะ พี่เฉลยได้296ปะวาย296 GT3 อันนี้จะเข้า patch ใหม่ GT3 แล้วผมอาทิตย์เอ้ย GT7 นะผมอาทิตย์หน้าเดี๋ยวรอซื้อเลยเก็บตังค์มาแล้ว ถ้าผมจะต้องซื้อรถคันหนึ่งนะ มันก็ไม่พ้นรถญี่ปุ่นนิสสันฮอนด้าโตโยต้านี่แหละผมว่า
อ่ะแล้วรถยุโรปอ่ะ
เฉยๆนะพี่ งบผมน้อยนี่แหละ ถ้าเกิดแบบ1.8 ล้านผมได้ใครมือสองบ้างต้องมือสองแล้วมือหนึ่งไม่ได้สักคัน มือสองผมได้แบบอะไรซีรีส์3 GT เออมันก็อยู่ได้แหละประหยัดน้ำมันขับในเมืองประหยัดไหมไม่ค่อยประหยัดขับต่างจังหวัดประหยัดอยู่อะไรงั้นน่ะรถญี่ปุ่นมือหนึ่งแม่งดูน่าซื้อกว่ายุโรปมือสองเลยนะสำหรับผมอะ
อ่า
ถูกปะ
อ่าใช่ใช่ใช่
นี่ไม่รู้ว่าพี่รถแบรนด์ใหม่เหรอฟาริซอน
คิงเกน
แบรนด์ที่คนไม่รู้จักอะแบบแต่ว่าแกแบบลงทุนมาเช่าบูธอะพี่ว่าไงประเทศไทยมีตัวเลือกรถเยอะขึ้น4
ครับ อ่า
ปีที่แล้วอะเราไม่มีตัวเลือกเลยนะ CRV ยืนหนึ่งนะ CRV ยืนอยู่คนเดียวเลยไม่มีใครมาขายแข่งกับ CRV เลยเดินมาสุดทางเลยถึงชีเคอร์ทีชีเคอร์น่าซื้อสุดในตระกูลแบรนด์จีนที่ผมมองมานะ 7X ราคา1.8 ล้านอะคุณดูราคารถราคา1.8 ล้านอีกคันหนึ่งคุณได้ไฟหน้าไปดูไฟหน้าไอ้เหี้ยไฟหน้ามันคือจอนะเว้ยพี่สามารถเลือกดีไซน์มันได้นะ
อ่า อ่า
พี่สามารถเลือกดีไซน์มันได้นะว่าจะเปลี่ยนเป็นอะไรอะ นี่ของจริง600กิโลเมตรรถจีนราคาเกินล้านอะทุกคันนั่งแบบ spotless อะไร้ที่ติอะภายในสวยการขับขี่นี่แล้วแต่ปัจเจกบุคคลแต่แบบอย่างอื่นแบบมันโอเคแล้วอะแข่งกันเรื่องดีไซน์อย่างเดียวกับความชอบของแต่ละคน มาตัวนี้ อันนี้จะเป็นแบบลูกครึ่งของ R7 กับ ZXCR คุณมีระบบไฟฟ้าที่แบบโคตรเยอะ Traction Control มี Quick Shift Up Down มี อันนี้เป็นมอไซค์ที่มีระบบ CAN bus นะครับผมก็คือ Control Area Network แบบรถนั่นแหละ อันเนี้ยพี่ได้ 2 สูบเรียงเสียงแบบ R7 แล้วก็ระบบไฟฟ้าที่เยอะ แต่ติดอย่างเดียวคือหน้าตาที่ไม่ค่อยโฉบเฉี่ยวพาร์ทแหละ
ผมอยากได้คันเนี้ย
ฮายาบุสะเหรอ
เออ
อันนี้ก็ครบรอบ 10 ปีหน้าเดิมนะครับผม <laughs> ช่วยซื้อกันต่อนะผมจะได้มีปีที่ 11 นะครับผม ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเลย 900,000ละ เมื่อก่อนล้านกว่า แช่แข็งมา 10 ปีแล้วนะผมฮายาบุสะนกเหยี่ยวตัวนี้
อ่า
ผมเป็นแฟนส้อมเสียงแล้วไม่ต้องห่วง อันนี้ผมอธิบายในทั้งแบรนด์คันหนึ่งก็คือเจ้า R9 450,000 เวอร์มาก R9 สามสูบเรียงอ่ะไม่เหมือนใครในตลาดอ่ะเฟี้ยวอ่ะอย่างอื่นคือแบบ spotless อ่ะในราคา 460,000อ่ะคุณได้ทุกอย่างอ่ะแล้วก็อันนี้
อันนี้อะไรอะ
R9 สีพิเศษ R9 สี
อ๋อ อ๋อ
70 ปียามาฮ่าอันนี้ก็เป็นเครื่อง 700 เอามาทำเป็นรถ adventure อันนี้ก็ naked ละ
Naked ก็ใหม่ปรับหน้าใหม่ปะ
หน้าใหม่หมดเลยหน้าใหม่ทั้งแผง MT09 MT07
ก็ได้อยู่นะ
หล่อขึ้นเยอะ
ได้เออ
อีกอย่างหนึ่งที่ชอบยามาฮ่าก็คือมันมีไอเนี่ยไอรูเนี่ยไอรูเนี้ยมันเป็นเสียงไอ้นี่ไว้พี่รูที่ทำให้เราได้ยินเสียงดูดอากาศของเครื่องยนต์
จริงเหรอ
ให้คนขับนั้นได้ยินเสียงดูดชัดขึ้น
เฮ้ย
ชี้อันนี้แหละขับรถมันได้สุนทรีอย่างนี้มันทำให้แบบเสียงท่อได้เสียงดูดอากาศ
อ่า CT
เฮ้ยเขาจะปิดงานแล้วเหรอเออพี่นี่เราเดินกันจะปิดงานนะผมจะ4 ทุ่มแล้ว 4 ทุ่มปิดงานอะไรซอนเตส
3 ทุ่มครึ่ง ตอนเตสคุณว่าไง
เออซอนเตสก็ดีเพราะมันแบบไม่นึกไม่ถึงว่ามอไซค์มันมี option อย่างนี้ด้วยเหรอ
เช่น
Android Auto จอต่อจอ
อ่า
มีกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลังรถจีนมันก็มาเพราะอย่างนี้รถจีนก็มีข้อดีก็คือแบบมันมี option แปลกๆเข้ามาแบบเสริมสีสันในตลาดอ่ะ
เขาเรียกว่ารถขนขิง TFT
TFT สวยงามอ่ะในราคาแบบ300,000นะราคาไม่เวอร์อ่ะชิวปรับมือดิผมว่าปรับมือเนี่ยหมุนแล้วปรับขึ้นไม่แย่ไม่ต้องไฟฟ้าเหมือนฟอร์ซ่าหรอกปรับมือเฟี้ยวสุดแล้ว
เออ เหรอ ก็ไม่แย่อะ ได้เยอะแล้ว
ได้เยอะแล้วแค่นี้ก็ได้เยอะแล้ว นี่ไงพี่ยานแม่ Africa Twin
นี่แหละสุดยอด
เอ้ ย
ไฟหน้าเหมือนแบบมาสค์ไรเดอร์อะไรอย่างเงี้ย
เออมาไรเดอร์ เฮ้ย CBR 1000 Triple R
โคตรสวยอะไฟหน้า
เออสวยสวยไฟหน้าสวยหน้าตาดูโฉบเฉี่ยวหน้าตาดูดูอะนี่แล้วก็อันนี้เป็นการปฏิวัติวงการมอไซค์อย่างหนึ่งของ Honda นะครับผมก็คือรถมอไซค์มีคลัตช์ที่ไม่ต้องกำคลัตช์ขอไปจับแต่เดี๋ยวว่าคลัตช์มันแข็งปะเออนิ่ม ลองจับดินิ่ม นิ่มพอๆกับพวก
เออว่ะ
ZXCR ขับสบายขับในเมืองก็ขับกำคลัตช์ไม่แย่หรอกที่เราพูดมาเองครบ1.2 ล้านมีตังค์1.2 ล้านเดินดูมันไหนพี่ชอบคันไหนอ๋อ
ไม่รู้เลย no idea
น้อยเดียวเหรอ
เออ
ถ้า1.2 ล้านผมมีตังค์1.2 ล้านนะ Civic FK มือสองถ้าผมไม่เรื่องมากเอาตัวแรกนะแม่ง600,000 บาท ผมเหลือตังค์600,000 ไปแต่งเพิ่มเป็นไง
อ่า
ผมได้ FK ครับและที่สำคัญ600,000เนี่ยผมจะไปซื้อมอไซค์ปะ
อ่า
จบหมดแล้วไม่มีอะไรแล้วครับผมก็จบงาน
ตรงข้างนอก
Motor Expo ปีนี้นะผมส่งท้ายปี 25 นะผมพาเดินทุกคันแล้วแหละคันไหนที่ผมรู้ก็ไปโมเยอะหน่อยนะผมใครที่อยากให้ Motion Garage มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้คอนเทนต์แปลกๆแบบนี้มาอีกนะผมก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีงานไหนให้ไปดูหรือเปล่านะผมหรือว่าเราต้องรอมอเตอร์โชว์ปีหน้าเลยนะครับผมบ๊ายบาย